ดู <laughs> สวัสดีครับก่อนเร็ว เร็ว สวัสดีครับก่อน
พอเหอะ
สวัสดีครับ วันนี้กัปตันจะมาทำอะไรครับ
วันนี้ก็ได้จะมาเล่นทรา
สายวิทยาศาสตร์
ย ทรายวิทยาศาสตร์
สวัสดีครับก่อนดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ นี่ ทรายกัปตันใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาตัวอะไรดีครับ
ตัวบู
เอาตัวปูจัดการเลย เอา ให้ใครทำให้
ปราสาท
ให้ใครทำ
พ่อพ่อ
อ่าพ่อทำ เอาแม่ถือ
นี่
โอเค
ปราสาท
ทำปราสาทกัน เคลียร์พื้นที่ก่อนนะ
อืม โอเค
เราต้อง อ่ะ ตักทรายพ่อก่อน พ่อจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ อ่ะ ตักทรายใส่สีแดงเนี่ย โอ้ว้าว เทมา โอเค ตักอีก ตักไปอีก อ่ะ ตักมา อีกช้อนหนึ่ง อุ้ยน้อยจังอะช้อนเนี้ยเอาพ่อตักเอง เอาละ เอายัง เอายัง กดลงไปแล้วนะ อ่ะกัปตันตักทรายมีครับ ตักทรายใส่มีครับ ตักมา ใส่มาครับ yes อ๋อ โอเค
โอเค
เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ อ่ะเคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ โอเค อุ้ย เอายัง
ปราสาทเอาแล้วครับ โอเค
ปาบ เพาะ ปัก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  <laughs> เอายัง
เอาแล้วครับ
อ่ะตานเปิดตานเปิดเลย
ให้พ่อเปิด
อ้าวพอเปิดอ่ะ ค่อยๆเปิดนะ
เย้
ตาดานไว้หัวกุด อย่าเพิ่งพังสิ เอาตัวอะไรอีก ตัวอะไรอีก ปลาไหมปลา
มีตัวอะไรมั่งเนี่ย
ไม่เอาเหรอ นี่อะไร นี่อะไร
ปลา
ภาษาอังกฤษว่าไงครับ
fish
โอ้ เนี่ย
turtle
โอ้ว้าว เนี่ย
นี่
ฮะ
นี่
<laughs> มัว ชิม เออ เนี่ย
crab
crab เก่งมาก เอาหอคอยอีกอันไหม หรือเอากุ้งไหม เอากุ้งไหม
ไม่เอากุ้ง
ลองไหมลองไหม
ไม่ลอง
เหรอ เอานี่ตัวอะไรนี่ นีโม่นี่
ปลา ปลานิโม
ใช่ ทีนี้เราเล่นแล้วเราต้องทำอะไร เราต้องล้างมือไหม ล้างมือ เก็บให้เรียบร้อยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นู่นดูกล้องหน่อยกัปตันชอบไหม
ชอบครับ
อย่ายุงมาแล้วนะ เราเล่นกันตั้งนานแล้ว งั้นเราลา เราลาไปก่อนดีกว่าไหม ฮะ
ไม่ละวา
ม้ามันแพ้
มันไม่แพ้
ม้ามันแพ้
ม้ามันแพ้
ใช่ เพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยว
ไม่สวัสดี
วายไปแล้ว
ไม่ถ่ายเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอ้า